เพลินพุงวันนี้ครับจะพาไปกินหมูกรอบร้านนี้อยู่พุทธมณฑลสายสองบอกเลยครับมีเมนูหมูกรอบเยอะมากไม่ว่าจะเป็นหมูกรอบคั่วพริกเกลือหมูกรอบผัดขะแหนงกะเพราหมูกรอบน้ำพริกกากหมูหมูกรอบใครที่ชอบหมูกรอบนี่ห้ามพลาดเลยจะเป็นยังไงก็เชิญรับชมได้เลยครับ มีเมนูอะไรบ้างครับพี่
ผมขออนุญาตแนะนำตรงนี้จะเป็นฟูฟ่องเชคหรือหมูกรอบเขย่านั่นเอง
อ๋อหมูกรอบเขย่า
อ่ามีสามรสชาติครับผมอันนี้จะเป็นรสลาบครับรสชีสรสวิงแซบ
ครับ อ๋อ
อ่าต่อไปอันนี้เป็นหมูกรอบฮ่องกง
หมูกรอบฮ่องกง
ใช่ทานคู่กับเอ่อกวางตุ้งครับผม
อ๋อ
อันนี้เรียกว่าเมนูข้าวสองใจ
ก็คือเอามาคู่เลย
เรามาคู่เลยอันนั้นจะเป็นคั่วพริกเกลือครับ
อ๋อ คั่วพริกเกลือนะครับผม
อ่าอันนี้จะฮอตฮิตมากครับผม
อ๋อ
ครับขนง
ขะแหนง
ด้านซ้ายคนไม่ชอบทานเผ็ดก็จะเป็นคั่วกระเทียม
คั่วกระเทียม
กะเพราหมูกรอบ
กระเพราหมูกรอบซึ่งทั้งหมดเนี่ยสี่เมนูสี่กับเนี่ยเราสามารถเอามารวม
ใช่ ใช่ ใช่เลือกได้เลือกได้สองอย่างหรือว่าจะเป็นอย่างเดียวราดข้าวก็หกสิบบาท
ได้อ๋อ อ๋ออย่างอย่างเดียวราคาหกสิบบาท
ใช่ครับ
โอ้ถือว่าราคาดีนะส่วนอันนี้ล่ะเมนูใหม่
เป็นข้าวหมูกรอบฉึกๆใช่มันเป็นน้ำพริกกากหมูที่เป็นน้ำพริกกากหมูที่เป็นมันหมูเพียวๆเลยไม่มีส่วนของหนังจะไม่ได้เหมือนแคบหมูอย่างนั้น
ข้าวหมูกรอบฉึกๆและสุดท้ายนี่พระเอกของเราเลย
นี่เลยครับพระเอกเลยครับเป็นหมูกรอบทอดขายเป็นขีดขายเป็นกิโล
ก็คือ อ๋อหมูกรอบที่เรา
หนึ่งขีดแปดสิบบาทสองขีดร้อยห้าสิบก็คือยิ่งซื้อเยอะราคาก็ยิ่งถูกลง
อ๋อ ครับมาทุกคนมาลองกันโอ้โหผมเห็นแล้วท้อเลยทุกคน จ <laughs> ริงๆเรามาเราแค่อยากกินหมูกรอบอันนี้แต่คือทางร้านเขามีแบบเมนูหมูกรอบเยอะมากคือใครสายหมูกรอบมาที่นี่ไม่ผิดหวังนี่อันนี้ก็คือหมูกรอบธรรมดาธรรมดาเพียวๆแต่มันมีความแบบน่ากินอะไขมันนะแล้วดูแล้วดูหนังให้ดูหนัง ดูความฟูของหนังดิเราสายเด็กอ้วนราดน้ำจิ้มซีฟู้ดลงไป อุ้ย สมชื่อร้านฟูหมูกรอบฟูจริงๆคือตอนแรกเราเห็นเว้ยชั้นผิวหนังอ่ะมันค่อนข้างหนาคิดในใจถ้าแข็งนะมันก็จะไม่อร่อยเพราะ feeling การกินหมูกรอบถ้ามันแข็งมันจะไม่สนุกอ่ะแต่เนี้ยไม่แข็งและกรอบเดี๋ยวอีกชิ้นเดี๋ยวอีกชิ้นเดี๋ยวเผื่อว่าไม่เชื่อแล้วให้ดูชิ้นนี้หนังแบบฟูจัดอ่ะเราจิ้มกับน้ำจิ้มหวานซอสหวานหมูกรอบบางคนน่าจะชอบแบบสายหวานๆนี่ อืมได้ยินแน่นอนกรอบมากคือหนังเขาทำดีมากเลยเว้ยมันฟูแล้วมันคลีนมันแบบมันไม่แข็งเลยอ่ะมันฟูมากอ่ะเราไปไหนกันดีวะทุกคนมันเยอะมากเลยอ้าวนี่นี่นี่หมูกรอบสไตล์ฮ่องกงอ้าวบางคนถามถ้าหมูกรอบสไตล์ฮ่องกงมันแตกต่างกับหมูกรอบธรรมดายังไงด้านหนังที่ฟูเนี่ยมันจะเล็กนิดเดียวมันจะแบบบางๆเห็นไหม อืมคือผมรู้สึกว่าหมูกรอบฮ่องกงมันอร่อยนะเพราะว่าเนี่ยส่วนของเนื้อหมูอ่ะมันน่าจะคนละส่วนกันเลยมันมีชิ้นที่เป็นเนื้อเยอะอ่ะส่วนอันเนี่ยให้ดูหมูกรอบธรรมดาแบบบ้านเราชิ้นของไทยมันจะมีความแบบมีชั้นมันมีหนังที่ฟู กรอบแต่หมูกรอบฮ่องกงเนี่ยมันจะเป็นหนังกรอบๆเนื้อเยอะๆนุ่มๆอุ้ยอ้าวแล้วแต่สไตล์แล้วกันอันนี้เป็นหมูเขย่าเขย่าเลยทีเดียวหมูกรอบเขย่าผงลาบที่นี่หมูกรอบไม่ต้องห่วงชิ้นใหญ่เบอร์เริ่มเบอร์เทิมนะ อืมจี๊ดจี๊ดเลยอันนี้ใครชอบแบบสายจี๊ดจ๊าดนะอันนี้ถือว่าดีปกติเห็นแต่ไก่เขย่าไม่เคยเห็นหมูกรอบเขย่านะอ่ะมาลองนี้บ้างอันนี้เป็นผงแซบมันจะแตกต่างกับลาบยังไง อันนี้ผงแซบ อืมมันก็มีความเปรี้ยวๆนิดๆอ้าวนี่นี่นี่อันนี้เป็นชีสไม่เคยเห็นเลยหมูกรอบรสชีสอ่ะดูสีดูสีดูสี แบบเอาเรื่องอยู่นะ อืมอืมผมรู้สึกว่าชีสไม่เข้าสำหรับตัวผมนะคนอื่นอาจจะชอบแต่สำหรับตัวผมชีสมันด้วยความที่ taste มันเป็นของหวานนิดนึงอ่ะอันนี้มันจะมีความแบบหวานๆถ้าคนไม่ชอบเผ็ดอาจจะชอบแต่ผมรู้สึกว่าหมูกรอบมันน่าไปทิศทางที่แบบเปรี้ยวเผ็ดนิดหน่อยกำลังดีเลยมาที่กับข้าวกันบ้างดีกว่าทุกคนตะกี้มันเป็นหมูกรอบกินเล่นอันนี้ครับผมนี่หมูกรอบคั่วพริกเกลือจานนี้เนี่ยร้อยห้าสิบนะที่เป็นกับข้าวถือว่าเยอะนะประมาณ สองถึงสาม ขีดทางเจ้าพี่เจ้าของร้านเขาบอกมาแล้วคือชิ้นนี่คือแบบใหญ่ๆเลยคนชอบหมูกรอบอะดูดิเต็มคำอะ อืม <laughs> สิ่งที่พิเศษของร้านนี้คือตัวเนื้อเขาไม่แข็งไม่เหนียวพอกัดเข้าไปแล้วมันมีความนุ่มๆชุ่มฉ่ำของเนื้อของจุยซี่อยู่มันทำให้หมูกรอบมันไม่แข็งมันกินง่ายเว้ยไอ้หนังเนี่ยหนังเนี่ยเขาฟูอยู่แล้วแหละแต่พอเนื้อมันพอชิ้นไหนที่มันเป็นเนื้อเยอะๆอ่ะแล้วบางร้านเขาอาจจะแข็งพอแข็งแล้วเรากินแล้วโอ้เคี้ยวยากจังแต่เนี้ยนุ่มเนื้อนุ่มไปกันต่อครับอันนี้เป็นกะเพราหมูกรอบ เมนู signature ของใครหลายๆคนที่ ชอบกินรวมถึงผมด้วย อืมรสชาติกะเพราถึงแล้วที่ผมชอบคือ ผมชอบกินกะเพราแห้งๆเว้ยเนี่ยเดี๋ยวมันจะเป็นกะเพราแบบคั่วแห้งอ่ะ ไม่มีน้ำเลยความเค็มความหอมของกะเพรามันซึมเข้าไปในหมูอ่ะอันนี้ดีนี่สายผมเลยแล้วร้อยห้าสิบได้แบบสองสามขีดอ่ะนี่เยอะมากเลยนะกินกันแบบถ้าคนเดียวกินนี่เผลอๆจะไม่หมดเอานะ อันนี้เป็นสายแบบว่าคนไม่กินเผ็ด เป็นหมูคั่วกระเทียมหรือว่า หมูกรอบผัดกระเทียมแต่ละชิ้นนี่เขาหั่นมานะความหนาเนี่ยความหนาดูดิ อ่าเกือบนิ้วแล้วบางคนอาจจะแบบเฮ้ยเขามาถ่ายหรือเปล่าไม่ใช่นะคือเขาหั่นอย่างนี้ให้จริงๆเขาวัดเขาตวงเขาเขาตวงตลอดเขามีที่เครื่องชั่งตลอดมันก็เลยแบบประมาณนี้ของเขานะ อืมเค็มๆหวานๆหอมกระเทียมกินไปกินมาผมชอบอันนี้ว่ะมันเข้ากับหมูกรอบดีอะมาที่แนวผักๆกันบ้างพะแนงหมูกรอบครับผม นี่ มาคู่กันมันแบบนะสายตาผมเป็นประกายคือแบบเราได้มองหมูกรอบชิ้นนี้ที่กำลังจะเข้าปาก <laughs> สายหมูกรอบอะนะ อืมพอผมได้กินทั้งหมดมาพอมันมีขนงมามันแบบมันได้เคี้ยวผักมันมีความเหมือนเปลี่ยนเปลี่ยน feeling บ้างอะเฮ้ยดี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 ขนงรสชาติดีแต่อาจจะอาจจะไม่ได้จัดมากหรือไม่แน่ใจเป็นเพราะกินรสจัดมาหมดแล้วหรือเปล่าแต่ขนงถือว่าทำได้ดีเลยขนงสุกกำลังดีกรอบยังกรอบอยู่กรอบแข่งกับหมูกรอบอะขนงอะแล้วถ้าใครมาที่นี่กินไม่เยอะแต่อยากแบบสองจิตสองใจอยากกินสองอย่างนี่อันนี้เขาก็จะมีแบบว่าเขาเรียกว่าเมนูสองใจคือเราสามารถสั่งกับข้าวเนี่ยมาได้สองอย่างในจานนี้อ่ะลองกินกับข้าวดูบ้างเป็นอันนี้ในหมูคั่วหมูคั่ว หมูแล้วหมูแล้วหมูอะไรล่ะหมูคั่วพริกเกลือ เอาละโหยฟูฟ่องของจริง อืมโดนข้าวสวยไปดีเพิ่มความนัวตัดเลี่ยนของหมูกรอบเขาบอกว่าคั่วพริกเกลือเนี่ยเมนูขายดีอันดับหนึ่งแล้วเราลองขนงดูบ้างใส่ข้าวไม่พอนะขอเอาหมูกับขนงมาก่อน โหดูหมูดิดูดูดูความความฟูของหนังดิ ดูดิดูดิ อืม นี่ดีกว่า เมนูหมูกรอบฉึกๆเป็นหมูกรอบโรยด้วยน้ำพริกกากหมูน้ำพริกกากหมูที่ไม่มีหนังเขาบอกมาอย่างนี้นะเราตักน้ำพริกมาแล้วก็ on top ด้วยหมูกรอบ โคตรใหญ่ อืม น้ำพริกอร่อยมากเบสน้ำพริกจะหวานเผ็ดเออแล้วก็มีความแบบกากหมูมันก็จะแบบกัดเข้าไปแล้วนุ่มๆอ่ะน้ำพริกนี่กินไปกินมาแอบเผ็ดนะคำแรกคือหวานก่อนแล้วก็เผ็ดนำอุ้ยผมชอบผมชอบน้ำพริกเดี๋ยวผมน่าจะต้องซื้อกลับดีมาก อืม
เริ่มด้วยอันไหนก่อนดีอ่ะ
เอาเลยเอาเลยเฮ้ยน้ำพริกเลยน้ำพริกเลย
อันนี้ได้ไหม น้ำพริกน่ากินมากอุ๊ยหอมหอมกระเทียมมาก
เออ
อืม
เป็นไง น้ำพริก
น้ำลายไหล
เฮ้ย
หรือข้าวไหล
เฮ้ย
น้ำพริกดีมาก
ดีดีจัดเลย
เฮ้ยดีจริงดีจริง โอ้โห
เฮ้ยเรายังมีอีกหลายเมนูนะเรากินแต่น้ำพริกนะ
เดี๋ยวก่อน ขออีกคำหนึ่ง ชามนี้เจ็ดสิบห้าบาทเหรอ
เฮ้ยถือว่าคุ้มนะ
ถูกมากเลยอ่ะ
เออ
หมูกรอบก็หลายชิ้นอยู่ <laughs> เอาเข้ามุมไหน อืมดูหมูกรอบชิ้นนี้สิอ๋อ
นี่ ดูดิ โอ้โห น่ากินมากเอาราดน้ำจิ้มซะหน่อยไป ราดไป โอ้ย คำเดียวอิ่ม
เป็นไงอ่ะ
คำเดียว คำเดียว เอามาไว้อู้
อือหือ
เรียกได้ว่าเสียงกรอบชัดเจน
กรอบลั่นมาก
เออ
อืม เอาฮ่องกงมั่ง
เฮ้ยหมูกรอบฮ่องกงมั่ง
โอ้โหฮ่องกง ฮ่องกงแบบก็ไม่เล็กนะดูดิ กับมือ
เอ้ยก็ใหญ่นะก็ใหญ่นะเออ อ่าอ่าจิ้ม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  ฮ่องกงต้องจิ้มน้ำจิ้มหวาน อุ้ยอุ้ยมีเค้นมีเค้น โอ้โหเยอะไปปะเนี่ยโอ้โห
โอ้ อืม พูดได้คำเดียวว่าเนื้อนุ่มมาก
เออใช่
เขาจะบีบนะ
อ่ะ
ดูเร็ว
เออนี่เห็นไหมเดี๋ยวมันเห็นความนุ่มอ่ะ เออเออ
นุ่มมาก
จริง
คือแบบขอเหอะขอโชว์กล้องหน่อยเหอะเดี๋ยวเดี๋ยวเขาไม่รู้ไง
เออเพราะว่าเรา เรากินในกล้องมันอาจจะไม่รู้แต่พอเรามาบีบเนี่ยเห็นเลยนะว่ามันนุ่มจริงๆทุกคน
ใช่ เนี่ย ความแบบจุยจุยซี่อ่ะ
เออมัน ดุงๆเลยดุง
โอ้
ๆเฮ้ยโอ้โห
อื ม <laughs>
สำหรับใครที่สนใจอยากมาลองกินหมูกรอบฟูฟ่องสามารถมาได้ครับที่พุทธมณฑลสายสองผมทิ้ง location ไว้ให้นะร้านเนี่ยจะอยู่ในเซเว่นเลยกว้างๆโล่งๆมีที่จอดรถประมาณมองด้วยสายตาได้ประมาณสักสามสิบสี่สิบคันใครสายหมูกรอบรักหมูกรอบผมบอกเลยร้านนี้ไม่ควรพลาดอร่อยไม่อร่อยก็เอากลับบ้านแล้วซื้อกลับ ก็อันนี้เขาจะมีแพ็คมาให้นะนี่น้ำพริกอันนี้ไม่พลาดน้ำพริกเป็นน้ำพริกกากหมูนะอันนี้เขาให้มาเป็นน้ำมันหมูเอาไปทำกับข้าวได้เออน้ำมันหมูจริงดีนะดีกว่าน้ำมันพืชอีกนี่ คืออันนี้เขาจะเป็นแบบว่าแพ็กเกจแบบสั่งกลับบ้านเขาซีลมาอย่างดีเราก็เอาไปใส่ตู้เย็นใส่ช่องฟรีซเก็บไว้ผมให้นิยามว่าที่นี่คือสวรรค์ของคนรักหมูกรอบ <laughs> ไปแล้วโชคดีบ๊ายบายโหกินยังไงหมดวันนี้ต้องห่อกลับอ่ะ ไม่ยังไงก็ไม่หมด